กราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง แน็กสำเพ็งนะครับ อยู่กับเกม PUBG MOBILE ตอนนี้เรากำลังจะลงเมืองเดือดแล้วคนเยอะมาก บอกเลยมีสิทธิ์ติดโควิดสูง เฮ้ยหมอจะโควิดไหมเนี่ย คนลงเยอะจัง
น่าจะโควิดแล้ววะ
เฮ้ย บัก
เอาแล้วใจเย็นๆอย่ารังแกบอท
โอ้โหพวกที่มันห้าว
Marked a location.
หลังเนี้ยมีตัวเพื่อน
ใครวะหาเรื่องกู
โอ้โห ลากไม่ขึ้นหัววะ นี่ เฮ้ย ระยะไกลว่ะเพื่อน
บอทนี่วะเฮ้ยใครวะเบอร์ สองเบอร์สองอยู่ไหนอะ
mark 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 เบอร์สอง mark
Watch out!
เฮ้ย เฮ้ย มอสมันกำลังไปชาร์จเบอร์สองมอส เฮ้ยเบอร์สอง
กูอยู่ไกลสุดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ช่วยทันช่วยทันช่วยทันชาร์จเลยชาร์จเลยยิงให้อยู่
เหี้ยของกูแม่งเป็น scope ระยะไกลไอ้เหี้ย
อ่าดีนะพี่จอหัวแม่น
เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมาหลังนี้
Marked a location.
ดูให้
ตัวดำตัวดำตัวดำเกาะหนึ่ง
ยิงมันตายแล้ว รถเยอะกว่าเราชาร์จได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาปืนก่อน ไป หาได้ป่ะล่ะ
เอ็ม โฟร์ ว่ะ กูไม่มี เอ็ม โฟร์ ว่ะไอ้เหี้ย
ตรงไหนขอดิ
กูไม่มีกูอยากได้ ชาร์จดิเนี่ยกูกำลังไป
อ๋อ นี่นี่มันอยู่บนบ้านเนี่ยแหละ
หลังไหน
หลังนี้แหละเนี่ย
เออเดี๋ยวกูยัดระเบิดให้ ซ้ำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวคนละตัวคนละตัว อันนี้ก็คนเหมือนกัน
หลังนี้ใช่ไหมกูขึ้นเลยนะ ไปไหนไหนลูกซองไอ้แน็ก
เอ้า
เออไอ้บิ๊ก
เอ้ยตัวนี้แหละ
แสบจัดเลยที่เนี่ย นั่นนะ
เพื่อนหลังป้ายหลังป้าย
Marked a location.
หลังป้ายนะหลังป้ายนะหลังป้ายมีตัวนะ โอ้ยเหี้ยเกือบปาระเบิดแล้วไง
เออ แสบเล่นน้อยขนาดนี้แหละ
เอ้าตายแล้วเหรอ
เออ
อันนี้ศพมึงเหรอ
นี่ศพกูเองแหละไอ้เหี้ยปืนดีๆนะ
เฮ้ย บั๊กว่ะ <laughs> skin bug ว่ะเพื่อน
อะไรวะ
Watch out!
ปืนกูมัน skin bug ว่ะกูไม่มี skin เอ เค อันนี้แม่งมัน bug ว่ะมันให้ skin นี้กูมา
Marked a location.
ชาร์จแบตรอเลยเกือบไอ้เหี้ย
Marked a location. Marked a location.
หิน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 
Marked a location.
เก็บตัวก่อน ใจเย็นๆนะเพื่อนนะ ไหนวะ
ไปแล้วขวา
เฮ้ยใครวิ่งไปชูเบอร์สองได้ปะไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
เฮียต้องเข้าวงด้วยว่ะ ไอตัวที่ยิงเบอร์สองมันน่าจะอยู่แถวๆหินปะ เจอ โดนหัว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 
ไอ้ดำข้างล่างเออ ยิง
ยิง
ยิงเอาให้ล่วง ล่วง
ล่วงอย่างไอตัวที่กูยิงอะนะ
น่าจะล่วงแล้วมั้งเออเนี่ยเนี่ยเอาล่วงแล้ว
ล่วงอะล่วงอะล่วงอะ โดดบ้างไหมวะเนี่ย
เอาให้โดนดิเออ
อืม
เพื่อนโหลได้ยินผมว่า
ได้ยินครับเบอร์สามว่าไงครับ
เอ้ยคุณอยู่คุณอยู่ตรงไหนครับเห็นไหม
อ๋อเพื่อนยิงล้มไปแล้วอ่ะยิงตายแล้วไม่ใช่ล้ม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับปั๊มยาเออโอ้โห เพื่อน
บนเขาเลยเพื่อน เนินเนินเพื่อนมองไม่เห็นอ่ะ
Marked a location.
มันอยู่ข้างมันอยู่ข้างบนเขาอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าวงก่อนเพื่อนเข้าวงก่อนเดี๋ยวไปเจอกันในวง
ได้ได้ได้ครับ
บอทว่ะ เยี่ยวตัวซะรอเลยกู วิ่งขึ้นขึ้นหลังใหญ่นี้ก็ได้เพื่อนอยู่ในวงเนี่ยหลังใหญ่เนี่ยวิ่งมาวิ่งมา ใครมึงบังอาจมาทำเพื่อนมอสฆ่ามันต้องเจ็บ ใช่มอส
อืม สัตว์มันงัดงัดลูกซองรอกูเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไม่มีรถ
ตรงไหนครับรถอยู่ตรงไหนครับ
เอาแล้วทุกโทน ตามตามยิงรถ
เฮ้ย เจ็บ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 
ขึ้นพักได้ป่ะ
ได้เพื่อน
ทางฟ้าเลยเพื่อน
เรียบร้อย
นั่นแหละเพื่อนเออ เอ้ยตัวนั้นแหละไอ้ตัวนั้นแหละ
สวยเพื่อนสวย
ตัวบนเข่าตัวบนเข่าระวัง
โอ้โหย
ขายมาได้ปะ
แน็กตัวบนเข่าแน็กถอยถอยตัวบนเข่าก่อน
มาแล้วมาแล้วมาชาร์จมาชาร์จ สวยครับ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ขายมาได้ไหมเพื่อน
นั่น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  มันชูเพื่อนอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 ยิงก่อนยิงก่อน
อีกตัวซ้าย
เพื่อเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย เพื่อเปิดประตูให้หน่อยครับเปิดประตูให้หน่อยครับ
มันหนึ่งนะเพื่อนมันหนึ่งนะ
เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ เปิดประตูให้หน่อยครับ
เพื่อนวิ่งเข้าวงนะเพื่อน ข้างหน้าเรามีตัวอีกว่ะ วิ่งมาตรงๆนะเพื่อนอย่าอย่าออกนอกเหนือจากนี้นะโดนยิงนะ หน้ามีตัวว่ะแต่ไม่รู้มันเห็นเราป่ะนะแต่เมื่อกี้เรายิงไปไง เพื่อนมีพวกระเบิดพวกสโมกบ้างไหมอะขอแบ่งสักอย่างละลูกดิ
อ่า ได้ได้ได้
ผมครับขอสโมกด้วยครับสักลูกสองลูกโอเค
เพื่อมียาใหญ่สักอันไหม
มีครับมี first aid อันหนึ่งครับ มาเอาหลังหินมาเอาหลังหิน
โอ้โหผมไม่มีเลย
มาเอาหลังหิน
ได้ได้ได้
อ๋อ เอ้ยเหลืออันเดียวไม่เป็นไรเอาไปเลยเพื่อน
เพื่อนเล่นคนหกป่ะ
โอ้ได้ก็ดีครับไม่ต้องเอาได้ครับ วงเหลือติดเดียวเอง เพื่อนระวังทางซ้ายนะผมดูทางขวาให้
หนองภูเขาข้างหน้านะ
เช็คเช็คเช็ค
Marked a location.
มีคนใช่ไหมครับ
มีไหมเขาเนี้ย ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ แต่น่าจะมีเขาเนี้ย นี่ อยู่นี่อยู่นี่
Watch out! Watch out!
อยู่หน้าเพื่อนเลยเพื่อน
กี่ตัวครับ
เห็นตัวหนึ่งน่าจะอยู่สองตัวเลย นี่นี่อยู่นี่ต้นไม้ต้นไม้
Watch out!
ครับครับครับ
ผมรอแล้วผมรอแล้วอยู่ต้นไม้เลย เฮ้ยมันลงมาข้างล่างว่ะ
Watch out!
หินก้อนเนี้ย
Marked a location.
เฮ้ย ตัวผมติดว่ะ
ไหลเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวกูติดว่ะเพื่อน น็อก
สวย ยิงเข้าไปในควันนะ สวย
นายผมขอเล่นด้วยดิ
<laughs> ผมเล่นไม่ค่อยเก่งครับส่วนมากเล่นเอาฮานะครับ
เพื่อนขอเล่นด้วยดิ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
กิ้ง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 
เล่นขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้ได้ครับ
บ๊ายบาย มาดู damage ก่อนดีกว่าเว้ย ตอนนี้ยิงเข้าหัวไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พันหกเองอะ